อยู่นี่สวัสดีแล้วน้องแอดมินไปไหนอะ
เรียนเชิญครับ แล้วเรียนเชิญครับภาคสองครับจุดเรื่องที่ดีที่สุดครับในสนามนะครับเรียนเชิญ
ไม่เจอกันเหรอ อ้าวแล้วน้องไปไหนเนี่ยซื้อข้าวมาให้
ใครจะอยู่ใครจะไปครับตั๋วใบที่สองครับสำหรับรอบรองชนะเลิศจากทีมไหนครับจะออกฝั่งไหนจะออกดำ
อ๋อแต่ว่ามานี่ใช่ปะ โอเค <chuckles>
หรือจะออกแดงเอาละป่า
เออ ว่าจะถ่ายไอ้นี่ด้วยถ่ายหน้าน้องไว้ด้วยแบบว่าเขานำทางเมื่อคืนไง เออเอาลงช่องไว้
คนแรกที่หมายเลข 13 ครับเป็นเจ้าโอ๊ตครับดวงกับตูตาเข้าพุทธนาพร้อมแล้วชม
ถ้าไม่นำทางเดี๋ยวก็ เดี๋ยวกระตุกไหม กระตุกไหม อืมใช้ค่ายไหนอะครับใช้ค่ายไหน ดีแท็ก
ว่า เรียบร้อยครับออกมาประกอบครับครัวคุณเอฟปีดอนทอง
เออใครที่พีหมวกไว้รอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าน้องเตยังไม่ได้เซ็น
คนแรกของภาคสองครับ ส่งผู้เล่นหมายเลข 88ครับ
ใช่ มีหมวกมีเนี่ย
เดินแล้วก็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 เดินตู้
แต่ว่าที่พีกับผมไว้รอแป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆนะ
เอาละครับเข้าเพื่อตีเสมอ
เออ
เข้าเพื่อต่อลมหายใจในรายการนี้ ให้กับทีมงานของภาคประสอง ดวลกับผู้สาวตูครับครูนกประตูน้ำ
เดี๋ยวไปเดินสำรวจงานกันครับ เออ คุณแม่ทานข้าวหรือยังครับ เดี๋ยวแม่ทานข้าวหรือยังครับ
ตัวคุณครับพร้อม
ทานข้าวหรือยังครับ
พบกับทีมงานครับ
นี่ แม่น้องเตนะครับร้านน้องเตเดินเข้ามานะครับสมมติใครจะมาตรงเข้ามาปุ๊บจะอยู่ขวามือนะครับอยู่ตรงใกล้ๆกับ อยู่ฝั่งเสาธงนะครับ
ทีมงานครับเชือกครับเชือก
อยู่ข้างร้านปลาหมึก
เชือก
อ่ะไปอ้าวแม่ปอนอ้าวว้า
อาจารย์โต้ครับเชิญครับ
ว สวัสดีครับ
แล้วก็ใส่หมวกกูมาวันนี้จะ
ไม่ใช่แล้วโอ้โห
<chuckles>
ไลฟ์ได้หรือเปล่าพี่ก้อง
ตอนนี้ใส่เสื้อไปเป็นลูกศิษย์แล้ว
ไม่รู้กระตุกไหมครับ
เออ กระตุกค้างเดี๋ยวไปเดี๋ยวแล้วช่องปอนโดนแบน 7 วัน
ดูไปอยู่กลางสนามแล้ว
อ้าว
โดนไม่ให้ไลฟ์7วันเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ปอนน่ะไปซื้อรองเท้าให้บางนานแล้วทีเนี้ยมันเห็นโลโก้
อ๋อ
รองเท้าแล้วปอนติดตะกร้าไงถ้าปอนไม่ติดตะกร้ามันไม่เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้วปอนไปโชว์สินค้ามัน
อันอื่น
ให้ดูตะข่าย
ไม่มีในตะกร้า
อ๋
นิดนึง
ไงก็เลยโดน7วันค่ะโดนทำโทษอันนี้ไลฟ์ช่องบอสแจ้อยู่
อ แล้วเนี่ยไลฟ์ที่ไหน อ๋อโอเคครับ
เออไลฟ์ช่องบอสแจ้อยู่
อันนี้เน็ตค่ายไหนครับเนี่ย
AIS ไม่ดีเลยอ่ะ
อ้าว
ของพี่ต้อมอะไร
<chuckles> ของของออฟ
โอเคนะครับ
เอ้ย
อ่าทูครับ
ของพี่ออฟ
ทู
ท
แป๊บูนึงข้างหลังยัง
ของปอนเออทูรอดเหรอ
อาจารย์ยกนิ้วมือนิ้วโป้งมา
รอด
โอ้
บอกว่า
ไม่
ของปอน
โอเคแต่ข้างหลังยังถูกตะข่ายอยู่เลย
ดึงมาจากนู่นไง ไลฟ์มาจากไกลๆแล้วก็มาถึง
โอ้โหแย่วันนี้ปอนพลาด
อาจารย์นี่เอาทุกดอกนะอาจารย์นะ
มากเลยแล้วแต่จริงๆโทรศัพท์ปอนอ่ะมันเป็นทูนั่นแหละ
กู อยู่มาตั้งแต่เช้าก็ไม่มีใครมาหนาแน่นกับ
แต่ว่ามันไลฟ์ไม่ได้ไง
เอาซิมมาใส่ของบอส <chuckles>
เราเลย พอหมอนทองใกล้ๆเข้ามาโอ้โหทีนี้
เออ เนาะ
เออ
ข้างหลังนี่นั่นเลย
เอาซิมมาใส่ของบอส
แต่ช่องปอนก็ไลฟ์ไม่ได้อยู่ดีมันแบะมันไม่ให้ไลฟ์
ก็ไลฟ์ช่องบอสแต่ว่าเอาซิมแม่
อาจารย์ลูกดูนิดนึง
อ้าวเหรอได้ใช่ไหม
เอาซิมแม่ช่องบอสนะครับ
เออเดี๋ยวลองดู
ลองดูครับลองดู
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับพี่ กำลังเดินสำรวจอ่ะน้องๆคนที่นำทางพี่เมื่อคืนหนูอยู่ไหน
ความสุขวันนี้ตอนนี้ก็จะประมาณ 20,000
เดี๋ยวพาน้องๆทัวร์ก่อนนะครับแม่
ขณะนี้รับได้แค่ 40,000 นะครับ
ไปทัวร์ก่อน ไปทัวร์ก่อน
เอาละครับคนต่อไปครับสำหรับคนเมืองเพชรบุรีรัมย์ทองส่งผู้เล่นหมายเลข 78นี้ภูมิเข้าพัฒนาพร้อมแล้วชุด
โห ร้านค้าเยอะมากทุกคน นี่ ร้านค้าเยอะมาก หนู ที่นำทางพี่อ่ะ เมื่อคืนหนูอยู่ไหนกัน
เรียบร้อยครับเอาครับตามสองประตูหนึ่งครับ
หนูอยู่ไหนกัน
คนต่อไปครับแข่งด้านสองแล้วเริ่มเกี่ยงกันครับโอ้โหเอาแล้วนี่จุดที่สอง
พี่ซื้อข้าวมาฝาก พี่อ๊อฟบอก
เริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่เจอพี่ต้อมอยู่ไหนก็ไม่รู้
แล้วโอ้โหโค้ชเบี้ยว ไม่วางแผนมา
ทุกคนกดติดตามไว้นะครับ นี่ร้าน
มาสั่งเอาข้างสนามมาดูนะ
หมี่คุกนะครับ
แล้วไปเอาหมวกลูกเสือใครก็มาใส่นะ
ร้าน
ไปเอาที่ไหนมาไปเจอในห้องปกครองมาเปล่า โอ้ เอาครับทีมงานท่าสอนครับส่งสวหาตัวสุดท้ายครับผู้เล่นหมายเลข55อย่างภาคภูมิ
ประจวบข่าวมากครับ อื
ลาโตครับ
ม อืม
ในจุดที่สองคนที่สองครับ
ครับ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อสอ
เข้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อตีเสมอครับ
ครับครับครับ <laughs> เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าเพื่อต่อลมหายใจในการนี้ ดวลกับผู้สาตูอย่างครูนกประตูน้ำได้หรือไม่ได้ครับ
<laughs>
เหมือนเดิมหลังประตูห้ามแลบลิ้นปลิ้นตา
โอ้โห เออ นี่ น้องต้อมเน็ตค้างไปแล้ว เออสอสอหาเสียง ไลฟ์เพจไหน ไม่รู้เลยครับ หนูอยู่ไหนอ่ะ หนูเมื่อคืนที่นำทางพี่อ่ะ
โอ้โห
ทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ
สุดๆจริงๆครับคู่นี้
อะไรก็เกิดขึ้นลูกโทษไม่ต้องเป็นเรื่องกันนะ
เนี่ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ
หนูเมื่อคืนที่นำทางพี่อ่ะ
เอาใบเหลืองด้วยใบเหลืองด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
ใบเหลืองสองใบ
อยู่ยนีหรือเปล่า
ห้ามความเป็นไปครับ
ทีนี้ครับผมเข้าขอเรียนเชิญครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลล่อนทองครับ
นี่ครับ ผมปักหมุดไว้อยู่ครับ
ท่านนายกเอกนิรันดร์จันงามครับเป็นผู้มอบเสื้อ
ผมปักหมุดไว้อยู่ครับ
Man of the Match ครับ
ผมไม่กล้าลงเลยอ่ะ
และ
ผมกลัวเน็ต ผมตุย
ผู้ที่ได้ Man of the Match ในคู่นี้ครับได้แก่ผู้รักษาประตูของทีมงาน
เบรกเบรกเบรกไหนไหนไหน
ครูลูกครับครูลูกครับเป็นครูนกประตูน้ำครับ
ไหนไหนไหน ไหนไหน ไหนไหนไหน
นุ่มพงสุริแสครับ
<laughs>
เบอร์
ไหนไหนไหนเออเพลินเพลินเพลิน
เอาละครับอ่ะตรงกลางครับเดี๋ยวถ่ายภาพ
อย่าลงไลน์นะ กดติดตามไว้ทุกคนเดี๋ยวมันเราจะไม่เจอกัน
เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวตัดภาพนิดนึง
เดี๋ยวเราจะไม่เจอกัน
เน็ตทำงานไวหน่อยเน็ต
แล้วอาจจะทีนี้ถ้า
เน็ต
คุณลดได้นะ
ไวหน่อย
นี่บอนี่บอ
มึงกดไลค์กันให้ดู
ไม่ต้องลง
แล้วกดไลค์ในเฟซบุ๊กไม่พอแต่ต้องไปติดตามใน
น้องลงแล้ว
TikTok ด้วย เหลือ
นะครับ
โอ้เอาละครับ
โอเคไม่เจอแล้วแหละ ผมว่าจะถ่ายคอนเทนต์กับน้องๆไง
เดี๋ยวมาด้วยยินดีกับผู้แพ้เป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วยกันครับเดี๋ยวพักรดน้ำใช่ไหม
พักรดน้ำแป๊บนึงพักรดน้ำแป๊บนึงครับ
ใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปพัก
ใครอยู่ในด้อม
รดน้ำ
ใครอยู่ในด้อม
รดน้ำโอเคครับเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเรา
ป่าอ้อยนะครับ ช่
มาพักชมสาธิตการดับเพลิงก่อน
วยแคปช็อตนี้ลงช่องให้ผมหน่อยนะครับ
นะครับช่วงนี้เราจะตัดเข้าสู่
เดี๋ยวผมจะเอาไปลงช่องตัวเอง
ช่วงของสาธิตการดับเพลิงอัคคีภัย
ยังไม่ให้คนอื่นเอาลงนะ <laughs> เออ
นะพี่น้องนะ
เดี๋ยวผมขอใครอยู่ในด้อมป่าอ้อยแคปช็อตนี้ให้หน่อย
เรียกคุณนกมานี่หรอ
ผมจะเอาไปลงช่องไงไม่เห็นน้องๆเลยเสียดายจะเอาหน้าน้องๆลงช่องด้วยไงให้เครดิตเขาไง
อาจจะสติลใคร ทีมของ
ไม่น่าจะเจอน้องเดีย พี่ฝากข้าวไว้ให้น้องๆหน่อย
ไบ ติวไบ
น้องแอดมิน3 คนนะ
มาจากเราจากไลจากไล
ที่มาเมื่อคืน เขานำทางมาไม่งั้นก็เข้าป่าไหนไปรู้
จากไลจากไล
ข้าวผัดปู ข้าวผัดใช่ <laughs> ข้าวผัดปูอร่อย
ต่อใจหนึ่งคันนะครับจ่ายส่งแล้วนะครับการสติลตัว
นู่นมาจากร้าน ริมทะเลเลย พา FC ไปเที่ยวทะเลมาด้วย
จากน้องแก้ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับไป
เป็นจ่าไบจ่าไบหมายเลข7ใช่ไหม
ไปไปไป ไปไป
เมื่อจ่าไบอยู่แล้วจ่าไบ
ไหนอะน้องอะ
หมายเลข7น้องแก้
ไหนอะน้อง
ทีมสติล
อยู่ไหนอะฝั่งไหนฝั่งไหน
เมื่อกี้ประกบไปแล้ว
ฝั่งไหนฝั่งไหน ฝั่งไหนล่ะฝั่งไหน ตรงไปบ่ อยู่ตรงโรงเรียน
เฮ้ยเมื่อกี้ประกบไปแล้วมัน
โรงเรียนอยู่ไหนวะ ผมอยู่ฝั่งวัดอะ
ไปไหน เรียงไว้คู่หมดแล้วเมื่อกี้
ผมอยู่ฝั่งวัดตอนเนี้ย
เมื่อกี้มันฝักไปแล้ว
ตรงไปเลี้ยวขวา
ใครหยิบไปเขียนอะไรไปไหนแล้ว
บอกทางเนี่ย
ตอนนี้ก่อนเดี๋ยว
แม่ปอนไปหาน้องข้าง ครับไปไป ห้อง อยู่ตรงที่พักอันนั้นที่พักมันอยู่หม่องใดล่ะ
เสียออฟ จากพลังใหม่ชัยราชแล้วที่
เนี่ยผมอยู่วัด ตรงไปเลี้ยวขวา
เรียนเชิญท่านสสไปกวนด้วยครับโอ้โหวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่
ทักทายครับ
นะครับเรียนเชิญครับท่านสสปรุงพงเขาเสียรักเมื่อกี้ประกอบให้เรียบร้อยแล้ว
ทักทายครับทักทายครับ โอ้ยเฮียแตกเฮียแตนแป๊บนึงได้บ่ค่อยฮ้อน
เดี๋ยวเช็คคู่ต่อไปไว้ด้วยแล้วก็ประกอบไว้เดี๋ยว
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้โหตอนนี้มากันทั่วฟ้าเมืองไทยครับ ทีมงานนะครับมาท่านสสมาเดี๋ยวท่าน
ทักทายครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับถ้าช่องผมหลุดไปกลับมาอาจจะเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกนะครับ
แน่นอนท่านนายก ธนวุฒิลิ้มอรุณรัตน์นะโอ้โหงาน
ต้องบอกว่าวันนี้
ชุมพรโอ้โหชุมพรกำลังทำนะครับจากชุมพร
ไปช่วยน้องก่อนครับ
เดินทางกันมา
มา
แต่ผมได้ข่าวมาครับผู้ใหญ่
ไปไป
ว่า
ไปไปไป
ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในรายการนี้ใจดี
ไปไปไป
เดี๋ยวคอยดูครับเราได้สปอนเซอร์
กำลังไปกำลังไป อยู่ตรงรถเหรอ โอ้ยคนหลายครับ คนเยอะมากโอ้วันนี้ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ลงช่องเลยอ่ะ โอ้ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงช่องเลยอ่ะอยากถ่ายบรรยากาศเนี่ยลงก่อนอ่ะแต่พอลงไปก็กลัวไม่มีเน็ตไง ขาวมากอ่ะบอกเลยว่า นะคือถ้าเอาลงแล้วอ่ะมันจะไม่มี โมเมนต์แบบนี้ลงช่องให้ประจวบไง เออผมไปไหนผมจะลงเขาให้ทุกจังหวัดแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลย <laughs> <laughs> อะไรนะ อะไรเดี๋ยวอะไรนะครับ <laughs> น้องๆโดนลุม เออ โอ้โหแบบ อื้อฮือ พ่นไหม เออสวัสดี 4,000 คนด้วยนะครับ กดฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ไปให้ช่องที่เขาไลฟ์ไม่ได้ไม่ดูไม่ได้มาดูช่องนี้กัน นะครับ สาวๆมีแต่สวยๆนะครับบอกเลยว่าเดินผ่านโอ้โฮ เร็วๆเร็วๆนี่แม่นบ่ เนี่ยรถแม่นบ่ หม้องนี้แม่นบ่ ใช่เปล่า <coughs> นี่ครับน้องๆมารอดูน้องหมอนทองกันนะครับ ใช่เปล่า อ๋อนู่นไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เน็ตไหลลื่นดีมากไหลสิครับดูดมาตั้งแต่ประจวบอะดูดมาตั้งแต่ป่ากล้วยอะ ผมดูดตั้งแต่อยู่ป่ากล้วยคุณคิดดู ถ้าไม่ได้พลังป่ากล้วยช่วยไว้นะครับพลังตานีนะไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะ <laughs> เออ ดูดมาจากป่ากล้วยเอาดิ ถ้าลงไปตอนนี้ไม่น่าจะ ได้แล้วมั้ง Thank you thank you เออเฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ น้าป้อมนะครับอัคนี thank you เอ เอา
เล่นเก่งไงเหมือนพี่เขากัน
ออกลูก เออ อ้าว <chuckles> ทำไมมีคนดูข้างในด้วย <chuckles>
ออกเลยครับออก
อ๋อครับอ๋อทางนี้ครับ
ไปลูกไปเร็ว เนี่ย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ มาลูกมาออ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 กมา
แม่ก็เตรียมถ่ายรูปให้ลูกไว้เลยนะครับ
เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับ
มาเชิญเชิญเชิญ
ออกมาลูกออกมาออกมาทางนี้ลูกออกมาทางนี้ออกมาออกมาลูกออกมาออกมาลูกมา มามามา ออกมาออกมา เออออกมาออกมา ครับครับเก่งมากเก่งมาก มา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 ออกมาออกมาครับ ออกฝั่งนี้ครับออกฝั่งนี้กัน มามาครับมาช่วยช่วยเขาช่วยกัน ใช่ใช่กาดคุมไม่ได้ไม่ไหวแบบว่ามา
เอาไปดิ
FC มันเยอะครับพี่กาดเขาก็ทำเต็มที่แล้ว ใช่
ไปไป
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
มาลูกมา
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เอาเร็ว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 
พอสอย่าลืมเมจิกเราลูก
เร็วเข้าไปเร็ว
ป้าพอด
ออกมานี่ลูกออกมา
เชิญเชิญ
เชิญครับเชิญครับฝั่งนี้ครับ
อย่าเพิ่ง
ครับออกเลยครับสวัสดีครับ
อ๋อเอามาดิ
มา ออกครับออกมาออกมาออกมา thank you นี่ thank you นี่
พอได้ยังปากกา
เดี๋ยวคอยช่วยครับช่วยได้ที่ช่องช่วยนะผมก็ไม่ได้มี อำนาจหน้าที่ตรงนั้นนะครับจะช่วยได้เท่าที่ช่วยนะทุกคนไม่ต้องห่วงนะ
น้องเต้
ต่อแถว
เชิญครับออกมาครับออกมาเลยครับออกมาตรงนี้มา ออกลูกมา ออกมาลูก
แถวมาลูกไปหาพี่เตหนูจะมาเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้
เออ
ออกทางนี้เลยลูก
ออกทางนี้ลูกออกทางนี้มา ได้แล้วออกลูกได้แล้วออก พี่ๆเขาจะได้ลงสนามลูกมา
โอเค
ออกมาลูกออกมา ผมไม่ได้ดูคอมเมนต์นะช่วยกันตอบคอมเมนต์ด้วยนะ
นี่เลย
ทางนี้ครับ
ออกเลยพี่ออก
นี่ครับมา เชิญครับเชิญครับ เออ อุ้ยใครอ่ะใครอ่ะสวยจัง มานี่สิออกมาทางนี้สิ <laughs> ออกมาทางนี้สิ <laughs> ออกมาทางนี้สิ
โอ้ปากกาใหญ่เขามีปากกาใหญ่ถือปากกาใหญ่ไว้เลยนะ
<laughs> ออกมาสิ
ปากกาใครมีปากกาใหญ่
ออกมาแหม
อ๋อนี่อันนี้เราขอปากกาใหญ่อนุถ้ามาพี่เตเขามีปากกา
<laughs> อะไรเว้ย
ก็ใช่ไงก็คือว่า
ยังอยู่กับ thank you นี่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 คนนี้คนนี้อยู่กับ thank you เนี่ย
แล้วหนูเอานี่ไว้ใช้ก่อนลูก
คนนี้คนนี้ครับ
อนุพี่เตเขามี
ออกทางนี้ครับออกทางนี้ครับเชิญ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 ครับออกทางนี้ครับเอามานี่ออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้วโอเคครับ <laughs> โอเค
โอเค
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ครับเชิญออกทางนี้เลย
อันนี้เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ไปไหนลูก
ไอ้อหย่าง
ออก
ไอ้เราก็ทำตามหน้าที่แล้วเต็มสุดๆแล้วมาออกมาลูกออกมา เออออกมาออกมาโอ้
เร็วๆจะหมดเวลาแล้ว
ครับ
เร็วเร็ว
thank you เข้าไปหาอ่ะเตนี่นะฮะน้องเตอยู่นี่โดนลุมอยู่นี่ ได้ยังลูกได้ยัง
คือเราต้องต่อเขาอีกสองคู่
อ๋ออีกสองคู่
อีกสองคู่ต้องที่เขามาปรึกษาแล้วก็โอเคแต่เราไม่ได้ต่อคู่นี้ไง
อีกสองคู่น้องจะเตะอีกสองคู่
ใช่
ใช่
ก็เลยให้ ก็น่าจะ4 โมงกว่าเพราะว่าคู่หนึ่งมัน20 นาที
อีกสองคู่นะครับ
เขามาปรึกษาแล้วทีมฝ่ายจัดอ่ะเขามาปรึกษาอาจารย์เมื่อกี้นี้
ฟัง
ใช่ใช่
อีกสองทีม
เสร็จแล้วออกข้างหลังนี่เลยนะ
เอาออก ใครได้เซ็นแล้วมาทางนี้นะครับมีทางออกนะ ไม่ เตอยู่เนี่ย ทางนี้ครับพี่ทางนี้มาเลยมาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลยครับ ป้อม ป้อมมีคนฝากจุ๊บ <laughs> มีบอกฝากจุ๊บป้อมด้วยนะ เออบอกให้แล้วนะที่พวกเธอบอกฉันมาน่ะ
อะไรวะมันประกาศใหม่อีกแล้วอ่ะ
เออ
ทางอื่นเข้าไม่ได้ครับ
อ้วงอ้วงน่ารักใช่เออบอกให้แล้วนะ
ของเราเจอกับธนาคารออมสิน
เออทำอะไรก็ทำให้หมดทุกอย่างอ่ะดราม่าก็ช่วยกันดูแลกันด้วยนะ
แล้วเขามาประสานยังไงอะเมื่อกี้อะ นายกอะไรไม่รู้ ประดิษฐ์เมื่อกี้คนที่คุยกัน
อ่ะเนี่ย
ไม่ใช่นายกใช่ไหมแล้วเขาบอกสองคู่แล้วเมื่อกี้นี่ประกาศอะต่อจากคู่นี้เลย เขาตกคู่นี้เราก็
อ่ะ อ่ะ โอเคยัง
ถามไปจากที่อันนี้มัน
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวลองไปประสานให้หน่อย
ว่างนัก <laughs> โอ้ทุกคนกดติดตามไว้นะครับผมอาจจะลงไปทำคอนเทนต์ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปตั้งหลักจากข้างนอกเลยเดี๋ยวผมจะไปดูดสัญญาณจากป่าอ้อยเอ้ยป่ากล้วยป่ามะพร้าวมานะครับกดติดตามกันไว้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันนะถ้าไม่กดอ่ะ น้องเข้าที่พักแล้วนะครับ โอเคทุกคนสุดยอดมาก สุดยอดชัดแจ๋ว ไม่ผมจะลงไปถ่ายคอนเทนต์ให้จังหวัดประจวบไงเพราะว่า ทุกครั้งที่ผมไปที่ไหนที่ไหนผมจะถ่ายคอนเทนต์ลงให้เขาเป็นการโปรโมทจังหวัดเขาไปด้วย ทำให้ฟรีๆ ไม่มีใครจ้างนะครับ แล้วคลิปแต่ละคลิปก็วิว200,000 300,000บังนุช นี่บังนุชเอามา เอามา เอา
มารอดีกว่ารอดีกว่า
อีกสองคู่ครับอีกสองคู่ โชกุนก็มานะ เออโชกุนก็มา
ผมจะไปวอร์มกันตรงนี้ก่อน
โอเค คอย ถอยหน่อยลูกลูกถอยหน่อยลูกมาถอยมาถอยมา มาถอยมา ลูกถอยมา มาถอยมาลูกถอยมาให้พี่ออกมา มาถอยออกมา ครับ เดี๋ยว